ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เทโลสปรี บินได้ตัวนี้บินได้ ฮีโร่ตัวใหม่เบนเทนตอนโตนะ ไททัน ไว้ลม นี่ เทโลสปรี ไหนมันให้ปลดล็อกไหนวะมันเมซอน ปลดล็อกนี้ก่อน ทำไงวะ แป๊บนึงนะ ค้างเลยวะ ดูไว้ เอา บินถล่มยังไงวะต้องข้ามไปทางนี้
Don't forget Humungosaur's super strength can seriously come in handy. Try using his mighty muscles on cranks, valves, and other heavy objects like that.
เมื่อก่อนกูเคยข้าม มาถึงนู่นเลย
They don't call him Humungosaur for nothing.
มันต้องทำอะไรอย่าง ข้ามมา เป็นเทโลสปริง นี่นะ เปิดก่อน ผมแสงเข้า เป็นเทโลสปริง ข้ามเลย เห็นวะ เปิดหน่อยสัตว์หน่อย ข้ามมาแล้ว นี่ยัง ข้ามมาแล้วนี่ รอดแล้วกู เทโลสปีด อย่างนี้แล้วป่ะ
These special pads give TerraSpin an extra boost. Hold the R button, then press the circle button to launch yourself.
โอ้โห ตรงนี้ยากจัดเลย ผมเคย เล่นแล้ว ประสบการณ์ผมเยอะ เทโลสปีดต้องข้ามไม่ได้ ข้ามไปตรงนี้ เชี่ยหล่น พลาดไม่หน่อยไม่เป็นไร โอ้ยเหี้ยพลาด ต้องบินให้ผ่าน เปิดปุ่มให้หมดเลย หล่นบ่อยแต่ว่าเหี้ย เทโลสปีดกู ฮีโร่ตัวใหม่ เอโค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 ตรงตัวนี้ตัวเดียว เทโลสปีด เปิดปุ่ม เดี๋ยว โอ้ยเฮียล่น มันยากแต่ว่าเพื่อนเพื่อนรัก เซฟไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ยากเกินนี่ มันยากขนาดนั้นเลย ยากเกินบางทีก็ยากเกินพี่ชาย โดดหลายรอบแล้วยังไม่ผ่านเลย <laughs> เฮโลสเปรย์ นี่ตรงเนี้ยโคตรยากเลยสัตว์บอกให้ โดนก็ตายอย่างเดียว ไม่มีทางรอด ไม่มีบินให้ดูก่อนฮีโร่ตัวใหม่ อุ้ยบินเป็นพายุได้ด้วย แถว มันบินเป็นพายุ สวยเวลา มีท่าอะไรครับ มีท่าปล่อยคลื่น บินเป็นพายุ กด แล้วค้างไว้ ค้างอีกครั้งไว้ ปล่อยคลื่นนี่ เฮโลสปีด แมงโซทำไง ทุบอย่างเดียว ทุบพื้นทุบพื้นให้มันใหญ่ ไม่มีทุบพื้น โคตรเป็นเสียง มีรากไม้โอ้สร้างรากไม้ แถวแค่นั้น แต่ละตัวนี่ดีๆนะ ไม่มีทางขึ้นพายุ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูตอนนี้ว่า นี่อัลติเมทดีแมงกะซอ อันนี้อัลติเมทดีแมงกะซอที่จัดนะ อัลติเมทถ้ายิง อัลติเมทดีแมงกะซอที่เลย อุ๊บปังปังอัลติเมทดีแมงกะซอที่เลย ดูได้ว่า ไม่มีดังทั้งหมด ปุ๊บปุ๊บ ไม่มี ใครมันดังได้ แต่เอาไว้แค่นี้มีอัลติเมทดีแมงกะซอเทจัด โอเคไว้แค่นี้แล้วกัน รอบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนบ๊ายบาย